นะครับ ตามด้วยนะครับป้ายการแข่งขันกีฬาบายบุรีเกมครั้งที่หกนะครับกันทั้งนั้นนะครับเพราะเมื่อวานเรามีมีการจัดรอบแข่งขันบ้าง
ครั้งที่หก แข่งขันไปแล้วค่ะค่ะต่อมาด้วยค่ะเป็นธงโรงเรียนของหาดใหญ่โรงเรียนหาดใหญ่เทคโนโลยีนะคะ
ครับผมนะครับ ตามมาด้วยนะครับธงชาตินะครับธงชาติแล้วก็ธงประชาพิเศษนะครับนะครับ
ค่ะ หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยธงสี
แต่ละสีนะครับก็มีสีแดงสีม่วงสีฟ้าแล้วก็สีชมพู
ค่ะ แดดจะร้อนก็ยิ้มได้
ใช่ครับ อุปอาแดดไม่เป็นอุปสรรคนะครับ
แล้วพิมพ์อยู่นู้นใช่ไหมเหรอ พิมพ์อยู่นู้นใช่ไหม
นะครับโอ้โห ตกผิวมาเลยครับ
อ่า
ถึงแดดร้อนใช้เหงื่อแต่ว่าก็ยิ้มยิ้มยิ้มสวยอยู่ตอนนี้
สวย นะครับตาม ด้วยขบวนไทยของสีฟ้านะครับ
อาจารย์ได้น่ารักน่ารักของเรานั่นเองค่ะอาจารย์บอยคะ
มีการประชาสัมพันธ์โรงเรียนเราด้วยใช่ครับ
ค่ะ เอา
เทคโนโลยีนะครับลพบุรีราเทพนะครับ
เปิดรับสมัครศูนย์เจ็ดสี่ห้าห้าสี่สามสองสามเดิน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ้าวตายแล้วค่ะอาจารย์บอยคะนี่ ให้โลกเราอ่าเป็นอ่าจะเป็นมาแนวเข้มแข็งนะคะ
ใช่ครับ
สีม่วงก็ไม่ยอมสีชมพูก็โอ้โหเสียงดัง
อ่า ช่วงนี้นะครับอาจารย์ได้ยินมาว่านะครับว่าสีฟ้าปีนี้เขาหมายมั่นปั้นมือว่าเขาต้องได้นะ
อันนี้นะคะอาจารย์บอยคะ
ครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสีแต่ละสีนี่ก็เป็นยังไงนะครับที่ผ่านไปนี่เป็นสีฟ้านะครับ นะครับ
วันนี้มีใครตลกกับเราหรือเปล่าคะอาจารย์บอยรู้สึกว่าเขาหน้าตาเคร่งเครียดเพราะว่าบรรยากาศมันร้อนนะคะ
นี่สีม่วงนะครับมาแล้วนะครับตามด้วยขบวนธงชาติของสีม่วงนะครับผมอ่ามาแล้วนะครับนะครับทางด้านของภาคใต้นะครับวิถีชาวใต้นะครับ
อ่าอาจารย์ โอ้โหยิ้มหวานมาก
เราเป็นคนใต้นะครับผมกองยาวด้วยนะครับมีกองยาวด้วยนะครับมาแล้วคึกคืนเลยนะครับโอ้โห มามาแล้วครับ
นั่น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 ไม่ไหว
แค่ แค่เห็นแล้วแบบว่าอยากจะไปรำด้วยกับเขาเหลือเกินนะครับ
อยากได้ลูกโป่งอะค่ะ
ขอลูกโป่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยติดต่อกันดีนะครับด้านหลังว่าคู่หน้านี่แบบว่าช่างเหมาะกันมากเลยนะครับสีม่วงนะครับผม
นะ
เจอแล้วนะครับ
ต่อไปนะคะจากสีม่วงกลายเป็นสีชมพูนะคะอ่าน้องหนึ่งมาแล้วค่ะ
ครับผม และที่ตามมานะครับเป็นสีชมพูนะครับกำลังเดินเข้ามานะครับมานะครับประชากรของเราเนี่ยไม่เรื่องของเรานะครับ ตั้งหน้าตั้งตาเดินนะครับตั้งหน้าตั้งตาเดินนะครับ
ไปหนึ่ง ยิ้มหวานจังเลยนะคะสีสีชมพูของเรา